สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน 2565 ค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะคะ ชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคม และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ชาแนลนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุลม มิถุน ตุลกุมใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ซึ่งเป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่แฮงแมนค่ะ 4ไม้เท้านะคะ The Star ค่ะ และเป็นไพ่9ไม้เท้านะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเป็นชาว ราศีกุม ลัคนากุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมบางคน อยู่ในความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่โดนเขาเรียกว่าโดนแทงความสัมพันธ์นะคะ คือแบบ จะอยู่ก็มีปัญหานะคะ อยู่ก็ไม่ได้มีความสุข จะไปก็ยังไปไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย คือไปก็เหมือนกับ โดนมัดขาไว้ข้างนึงอะ จะไปก็ สุดท้ายก็ ต้องกลับมาอยู่ดี อะไรเงี้ย ไปคือแบบไปไม่ได้แบบไปได้เลยแบบ 100% ก็ยังมีพันธนาการ มีอะไรบางอย่างที่ จะต้องอยู่ตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนนะ บาง energy นะคะ บางพลังงาน อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เทกันไปเทกันมานะคะประมาณนี้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะอยู่เพราะภาระความรับผิดชอบหน้าที่นะคะ บางคน แต่งงานมีครอบครัวมีลูกนะคะ หรือมีธุรกิจการงานนะคะ มี เขาเรียกว่าผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจ ที่ทำให้ไม่สามารถที่จะ ตัดขาดกันไปได้อย่าง 100% นะคะ ทำให้ต้องอยู่ตรงนี้ต่อไป ถามว่ามีความสุขไหม ไม่ได้มีความสุขนะคะ แต่จำเป็นที่จะต้องอยู่นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงวันที่ 1-15 เมษายน 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่1ถ้วยนะคะ ไพ่4ดาบค่ะ ไพ่7ดาบนะคะ และเป็นไพ่ควีนถือดาบค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์อย่างที่บอกค่ะว่า ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ คือเหมือนกับนิ่งมากๆไปแล้วนะคะ นิ่งมากๆไปแล้วในอดีตที่ผ่านมาจำเป็นต้องอยู่นะคะ เพื่อบางคนต้องอยู่เพื่อรักษาผลประโยชน์ บางคนต้องอยู่เพื่อ ความเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ผลประโยชน์ทางธุรกิจอะไรต่างๆนะคะ ต้องอยู่นะ ต้องอยู่ ถามว่าอยากจะออกไปไหม โอ้ อยากจะออกไปวันละ100รอบพันรอบนะคะ แต่ก็ไปไม่ได้นะคะ คือหาบางคนถึงขั้นกับหาลู่ทาง หาที่ทาง หาช่องทางว่า เอ้ย ออกไปแล้วจะเป็นยังไง นู่นนี่นั่น คือวางแผนไว้แล้วแหละ แต่เหมือนกับว่าคุณวางแผนไว้ก่อน แต่ว่าณตอนนี้มันยังไปไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ เมื่อถึงเวลาคุณจะได้แบบ ออกไปอย่าง 100% โดยที่ไม่ต้องมีห่วง ไม่ต้องมีพันธะภาระหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ยังผูกติดผูกพันไว้นะคะ เหมือนกับรอเวลา เหมือนกับรอเวลาจริงๆนะคะ ตอนนี้นะ ในเรื่องราวของความรู้สึกความรักถามว่ายังมีอยู่ไหม ไม่รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอยู่เหมือนเดิม ความคิดว่าความรู้สึกมันไม่ได้รักไม่ได้ชอบไม่ได้อะไรเหมือนเดิม แต่ว่ามันกลายเป็น เขาเรียกว่าความรู้สึกสำนึก จิตใต้สำนึกของคนที่ ที่จะต้องรับผิดชอบ ในสิ่งที่ ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ควรจะทำหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือแนวโน้มนะคะของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงวันที่ 1-15 เมษายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ มาดูกันเนาะว่าหลังจากที่แบบ ตอนนี้คุณวางแผนอะไรไว้แล้วในอนาคตคุณจะออกมาได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เดอะซันค่ะ ไพ่8ดาบนะคะ ไพ่10ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ คุยกับชาววันอาทิตย์ค่ะ คุยกับชาววัน คุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ มารู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ คุณออกมาได้ไหม คุณยังออกมาไม่ได้ ในอนาคตก็ยังออกมาไม่ได้ ถ้าหากว่าคุณออกมานะคะ มันก็ยังมีภาระความรับผิดชอบที่ต้องแบกอยู่ ดังนั้น อยู่ที่เดิม อึดอัดก็จริง แต่ไม่หนัก ไม่หนักในที่นี้คือความรับผิดชอบอะไร มันจะไม่หนักมากเท่ากับที่คุณออกมาเอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องนะคะ อาจจะต้องคิดให้ดี อาจจะต้องคิดให้ดี เพราะว่าตามหน้าไพ่ค่ะ energy ของไพ่มันขึ้นมาว่าตัวคุณน่ะไม่ได้กลัวนะ ไม่ได้กลัวความเหนื่อย ความหนัก ความลำบากอะไร แต่คุณรู้สึกว่าอยู่ เขาเรียกว่าคับที่อยู่ง่าย คับใจอยู่ยาก แล้วคุณจะเลือกที่จะเดินออกมาถึงแม้ว่ามันจะลำบากนะคะ แต่คุณก็พร้อมจะสู้เพื่ออิสระของตัวเองนะคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ขอคำแนะนำหน่อยนะคะ คำแนะนำไปได้เป็นไพ่3ถ้วยค่ะ ไพ่บอกให้คุณ มองโลกในแง่ดี นะคะ มองถึงโอกาสนะคะ มองถึงจุด เขาเรียกว่าอะไรอะ จุดมุ่งหมายอะในชีวิตอะ ว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริงนะคะ ไพ่2ดาบค่ะ ไพ่บอกว่าหยุดที่จะแคร์อะไรก็ตามที่ส่งผลเสียส่งผลลบต่อตัวเอง บางครั้งบางทีเราปิดหูปิดตาแล้วก็ฟังหัวใจของตัวเองบ้างก็ได้นะคะ ไพ่ Empress ค่ะไพ่บอกว่าให้รักตัวเองรักแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองให้มากๆนะคะและไพ่คิงถือดาบไพ่บอกว่าให้แน่วแน่มีสตินะคะแล้วก็แน่วแน่ในการ คิดในการตัดสินใจ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากคุณตัดสินใจไปแล้วแน่นอนค่ะมันส่งผลต่อชีวิตคุณแน่นอนแต่คุณต้องมีสติทุกครั้งแล้วก็รักตัวเองด้วยนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆนะคะใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ สำหรับนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็ฝากกดกระดิ่งด้วยจะได้เตือนนะคะเวลาใหม่มาไลฟ์นะคะหรือว่าเวลา ใหม่ลงคลิปนะคะจะได้ดูก่อนใครนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ